สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะแบลจะมาแนะนำเครื่องสำอางนะคะ แต่ไม่ได้มาแนะนำเครื่องสำอางแบบธรรมดาธรรมดานะคะ เพราะว่าวันนี้แบลจะนำเอาเครื่องสำอางแนว drugstore มาเปรียบเทียบกับเครื่องสำอาง high-end ให้ดูกันว่ามันจะมีความแตกต่างหรือเหมือนกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าใครอยากรู้นะคะ ลองมาติดตามชมได้เลยค่ะว่ามันจะเป็นยังไง ขั้นตอนแรกเลยนะคะแบลจะเริ่มลงรองพื้นของ Wet n Wild นะคะ สีที่แบลเลือกใช้ในวันนี้นะคะก็คือสี E816 ค่ะ Wet n Wild Cover All Cream Foundation นะคะ นี่นะคะแบลก็จะบีบออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็เอามาทาไปครึ่งหน้าสำหรับครึ่งหน้าฝั่งนี้นะคะเราจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบรนด์ Drugstore นะคะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งแบลก็จะใช้เป็นพวกแบรนด์ High End ทั้งหลาย ลองมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง สังเกตไหมคะว่าเนื้อเขาเนี่ยแบบละเอียดมากแล้วก็ปกปิดได้มิด อันนี้ก็คือลงครึ่งหน้า เห็นไหมคะ ปกปิดเนียนกริบมาก ต่อไปเดี๋ยวอีกข้างนึงจะลงเป็นแบรนด์ high-end นะคะ วันนี้รองพื้นอีกข้างหนึ่งที่เป็นแบรนด์ high-end ที่แบลเลือกใช้นะคะแบลก็จะเลือกใช้เป็น Estee Lauder Double Wear Stay in Place คือพอเทียบกัน2ตัวแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าความปกปิดแบบพอๆกันเลยอะลองดูดิเนี่ยเห็นปะอันนี้ก็ปกปิดรอยแดง อันนี้ก็แบบปิดแน่นมากคือ มันดีอะ เรารู้สึกว่า texture 2ตัวนี้มันคือค่อนข้างคล้ายกัน ข้างนี้กับข้างนี้นะคะ มันจะแบบมีความเนียนกริบเหมือนกัน ส่วนแป้งที่แบลจะเลือกใช้กับรองพื้นข้างที่เป็นแบรนด์ Drugstore แบลก็จะใช้ Wet n Wild นะคะ ส่วนข้างที่เป็น High End ก็จะใช้ Laura ให้ดูใกล้ อันนี้เป็น แป้งของ Wet n Wild ชื่อว่า Wet n Wild Cover All Pressed Powder ในตลับเขาก็จะมีฟองน้ำแบบนี้มาให้นะคะ อันนี้คือแบบลองใช้ไปละ ก็แบบสามารถใช้เป็น setting powder ได้แล้วก็เนียนอยู่ สำหรับใครนะคะที่อยากได้ลุคที่มันดูบางเบากว่านี้นิดนึงก็แนะนำให้ใช้เป็นแปรงดีกว่า แต่แบบผิวหน้าแบลแย่มากคือเลยต้องการความแน่นนิดนึง อันนี้คือลงแป้งแล้วนะคะ ส่วนฝั่งนี้เดี๋ยวใช้แป้งของลอร่ากันดีกว่า ส่วนลอร่าตัวนี้เป็นตัวที่แบลใช้เป็นประจำบ่อยมากๆ คือราคามันจะค่อนข้างแพงนิดนึง ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 1,700 บาท ชื่อ Laura Smooth Finish Foundation Powder ตัวนี้จะมี SPF 20 นะคะ สังเกตไหมคะว่าแทบจะไม่เห็นความแตกต่างเลยระหว่างแป้ง2ตัวนี้ เราจะแต่งหน้าแบบเบาๆ ก็เลยจะเลือกใช้เป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นเท่านั้นนะคะ Wet n Wild Ultimate Brow Kit ข้างในเปิดออกมา มันก็จะมี 3 ช่องนะคะ อันนี้จะเหมือนเป็นแว็กอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกัน ส่วนสีนี้ก็เป็นสีน้ำตาลกลาง แล้วก็สีน้ำตาลเข้ม ข้างในเซ็ตเขาก็จะมีเป็นแหนบมาให้อันนึงไว้หนีบขนคิ้วนะคะ แล้วก็เป็นแปรงเขียนคิ้วของเขา แล้วก็อันนี้นะคะคือมันเจ๋งมาก เขาจะมีนี่เป็นกระจกให้ด้วยปะคือแบบดีงามอ่ะพกตัวนี้ไปได้ทุกที่ มาลองกันเลยดีกว่าว่าสีมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้แบลก็เลือกใช้เป็นสีน้ำตาลกลางนะคะ สำหรับข้างที่เป็นแบรนด์ High End นะคะแบลจะเลือกใช้ที่เขียนคิ้วจาก Anastasia Brow Powder Duo ชื่อสีอันนี้ก็คือสี Taupe นะคะ เปิดออกมาจะมี2สีด้วยกันอยู่ข้างในนี้นะคะ แล้วก็มีกระจกอันเล็กๆ ตัวนี้เขาจะไม่มีแปรงมาให้นะคะ เราต้องหาแปรงมาเอง เราจะใช้สีนี้นะคะ คือแบบถามว่าจริงๆแล้วอ่ะอีกระจกอันเนี้ยมันมองเห็นป่ะมันเล็กไปมันมองไม่ค่อยเห็น ใช้ได้เลยอะเพราะว่าสีมันค่อนข้างคล้ายกันของอันนี้ เห็นไหมคะ ต่อไปสีตานะคะแบลจะใช้ Wet n Wild ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองสวอชกันให้ดูว่าสีมันจะคล้ายกับแบรนด์ High End มากแค่ไหน
Palette ของ Wet n Wild อันนี้นะคะ แบลจะเอามาเทียบกับ chocolate bar จาก Too Faced นะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามันจะเหมือนหรือต่างกันยังไง สีแรกนะคะ แบลจะเทียบกับสี Champagne Truffle นะคะ ก็คือสีนี้ สีที่2นะคะ ก็คือสี Hazelnut ค่ะ
สีนี้จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวลองมาทาบนตาดูว่าสีมันจะต่างกันมากหรือเปล่า
สีที่3นะคะ คือสีมาซิพาน จะสังเกตเห็นได้นะคะว่าทั้ง3สีนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อย
สำหรับสีแรกนะคะบาจะลงให้ทั่วโหนกคิ้วเลยนะคะ แล้วก็เปลือกตาด้วย สีถัดไปนะคะก็คือสีนี้ ต่อไปนะคะเราจะลงด้วยสีน้ำตาลเข้มค่ะ ใช้แปรงที่เขาให้มาเนี่ยแหละลงไปที่หางตานะคะ สังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าตาสองข้างเนี่ยมันจะแบบไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่เลยมีความเหมือนกันมาก เนื่องจากวันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้าแบบธรรมชาติกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้เบลจะไม่ใช้อายไลเนอร์ค่ะแต่ว่าเบลจะเลือกใช้เป็นตัว Wet n Wild Ultimate Brow Kit แทนก็คือตัวเดิมเลยนะคะที่เบลได้เขียนคิ้วไปเมื่อสักครู่นี้แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวเบลจะใช้เป็นสีเข้มก็คือสีนี้นะคะเขียนไปที่ หางตานิดนึง แล้วก็เขียนให้ชิดโคนขนตานะคะเข้าไปด้านในเลยค่ะ ส่วนข้างแบรนด์ High End นะคะเบลก็จะเลือกใช้เป็นสีนี้นะคะจาก palette ของ Too Faced จากนั้นนะคะเบลจะดัดขนตาปัดมาสคาร่านะคะ สำหรับข้างที่เป็นแบรนด์ drugstore นะคะวันนี้เบลก็ใช้ Wet n Wild Max Volume Plus Mascara นะคะ ส่วนข้างขวานะคะเบลก็จะเลือกใช้เป็น Majolica Lash King นะคะ คือลองสังเกตดูแบบว่ามันค่อนข้างที่จะเหมือนกันเลยทีเดียวนะคะถือว่าประสบความสำเร็จ ต่อไปนะคะเบลจะมาปัดแก้มให้ดูกันนะคะลองมาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าทั้ง2แบรนด์นี้มันจะออกมาเหมือนกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ Physicians Formula Argan Wear นะคะสำหรับตัวนี้นะคะทางแบรนด์เขาบอกมาว่ามีส่วนผสมของ Argan Oil นะคะ ตัวนี้เขาจะมีแปรงมาให้ด้านในนะคะ แล้วก็มีกระจกด้วย สีปัดแก้มอีกข้างหนึ่งนะคะวันนี้เบลใช้ของ Too Faced ค่ะ ชื่อสี How Deep Is Your Love มาต่อกันที่งานผิวนะคะสำหรับวันนี้เบลต้องการความดู glow ฉ่ำน้ำนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเบลก็จะใช้ไฮไลท์จาก Gosh ซึ่งเป็นไฮไลท์แบบน้ำนะคะ ส่วนไฮไลท์ฝั่งขวาที่เราจะใช้ก็คือเป็นไฮไลท์จาก Urban Decay Afterglow 8 Hour สีปากในวันนี้นะคะเราจะเลือกใช้ลิปสติกจาก Wet n Wild นะคะ ชื่อสีว่า Peach Blossom นะคะ ก็เดี๋ยวลองดูคนละครึ่งปากนะคะ ส่วนอีกสีหนึ่งนะคะที่เบลจะเอามาทาคู่กันในวันนี้นะคะ ก็คือลิปสติกจาก MAC สีนี้คือสี Ravishing นะคะ เดี๋ยวลองทาอย่างละครึ่งปากดูว่ามันจะพอมาเทียบกันได้หรือเปล่า สีคือมันเหมือนกันมากจนน่ากลัวเนี่ยค่ะ Wet n Wild แล้วก็ MAC Cosmetics เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการเอาแบรนด์เครื่องสำอางราคาถูกกับเครื่องสำอาง high-end นะคะ เอามาทาอย่างละครึ่งหน้าก็คือครึ่งซ้ายและก็ครึ่งขวานะคะ คือแบบมันเหมือนกันมากแทบไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยอะอยู่ที่เราแล้วแหละว่าแบบงบเรามีเยอะหรือน้อยแค่ไหน เราจะเลือกใช้แบรนด์ไหนแบรนด์ไหนเหมาะกับตัวเรามากกว่า อันนี้ก็ลองไปเลือกกันดูเองนะคะสำหรับวันนี้เบลก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย